มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับครม.ได้เห็นชอบปรับเปลี่ยนการเติมเงินรายเดือนวงเงินค่าซื้อสินค้าที่จำเป็น300บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีส่วน200บาทเนี่ยผู้ที่มีรายได้ 30,000 บาทแต่ไม่ถึง 100,000 บาทต่อปีเนี่ยนะครับรวมทั้งหมด 14.5 ล้านคนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเอาไปรูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวจากนี้ไป3เดือนครับจะสามารถเบิกเป็นเงินสดได้โดยกดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายน 2562 ครับซึ่งจะถอนเงินสดได้ดังนี้ครับใครที่ได้300บาทต่อเดือนท่านถอนออกมาใช้ได้200บาทหากใครได้รับ200บาทต่อเดือนท่านถอนได้100บาทดังนั้นจะให้เหลือไว้100บาทสำหรับซื้อสินค้าที่ร้านค้าประชารัฐหรือท่านจะใช้200 300ซื้อสินค้าทั้งหมดก็ได้ไม่ถอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับการให้ผู้ถือบัตรคนจนได้กดเงินสดได้จากวงเงินในบัตรเดิมที่ใช้กับร้านค้าประชารัฐเป็นข้อเรียกร้องของผู้ที่มีรายได้น้อยว่าต้องการจะนำไปซื้อสินค้าอื่นๆที่จำเป็นบ้างจากผลการสำรวจของกระทรวงการคลังก็พบว่าผู้มีรายได้น้อยใช้จ่ายช่วงต้นปีสูงก็เลยเพิ่มทางเลือกและก็ช่วยบรรเทาปัญหาค่าครองชีพส่งเสริมให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจพี่น้องขอรัฐบาลจัดให้นะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ